ท่านผู้นำนะฮะบอกว่าคนรวยก็ขึ้นทางด่วนไป คนจนก็ใช้ทางข้างล่างไป <laughs> คุณโทนี่มองยังไงครับ
อันนี้แหละครับที่มัน ผมได้ยินท่านพูดผมเลยต้อง Oh my God ผู้นำเนี่ยมักจะเอาวัฒนธรรมดั้งเดิมของตัวเองเนี่ยมาใช้ในการนำองค์กรอันนี้เป็นนิสัย เพราะนั้นเนี่ยลุงตู่ก็เลยคงนึกขึ้นได้ว่าเฮ้ยก็ชั้นบนก็ให้สัญญาบัตรใช่ไหมชั้นล่างก็ให้ชั้นประทวนนั่นก็คือว่ามีตังก็ใช้ทางด่วนดิไม่มีตังก็ใช้ข้างล่าง
ท่านผู้นำนะฮะบอกว่าคนรวยก็ขึ้นทางด่วนไป <laughs> คนจนก็ใช้ทางข้างล่างไป <laughs> คุณโทนี่มองยังไงครับ
อันนี้แหละครับที่มัน ผมได้ยินท่านพูดผมเลยต้อง Oh my God นะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ย ผมคิดว่าอันนี้เนี่ยอันนี้ผมจะอธิบายเหมือนอธิบายช่วยให้ลุงตู่หน่อย คือคนเราเนี่ยนะมัน ผู้นำเนี่ยมักจะเอาวัฒนธรรมดั้งเดิมของตัวเองเนี่ยมาใช้ในการนำองค์กร อันนี้เป็นนิสัย นะครับ ลุงตู่นี่เป็นทหาร ผมนี่ตั้งแต่เป็นนักเรียนเตรียมทหารนักเรียนในร้อยตำรวจก็เห็นแบบนี้มา เขาจะมีประตูหรือบันไดเนี่ย แยกเป็นสองประตูหรือสองบันไดเนี่ย ประตูหรือบันไดนี้ สำหรับนายทหารสัญญาบัตรคือร้อยตำรวจร้อยตรีขึ้นไป ประตูนี้หรือบันไดนี้สำหรับชั้นประทวนนั่นก็คือตั้งแต่พลทหารถึงจ่า เขาไม่มาปนกันนะเขาแยกชั้นเลย เพราะนั้นเนี่ยลุงตู่ก็เลยคงนึกขึ้นได้ว่าเฮ้ยก็ชั้นบนก็ให้สัญญาบัตรใช่ไหมชั้นล่างก็ให้ชั้นประทวน นั่นก็คือว่ามีตังก็ใช้ ทางด่วนดิไม่มีตังก็ใช้ข้างล่าง ซึ่งอันนี้มันเป็นสิ่งที่ก็คงไม่ได้ตั้งใจขนาดนั้นแต่ว่าอาจจะเป็นเพราะวิธีที่เขาเคยเห็นสภาพที่มันผ่านมาทั้งชีวิตอะ แยกสัญญาบัตรแยกประทวนอันนี้แกก็เลย automatic ขึ้นมาก็คงผมไม่ได้คิดว่า จะแบบว่าจะแบ่งชนชั้นขนาดนั้นแต่มันชินกับการแบ่งยศแบ่งฐาน ยศตอนสมัยเป็นนายทหารมาผมว่านะก็คงจะเป็นอย่างนั้นแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย ผมคิดว่าเรื่องของ ทางด่วนเนี่ย มันจำเป็น ที่ต้องมีเราต้องเพิ่มโยงใยแต่ว่าทำอย่างไร ถึงจะให้การกำหนดราคานั้นเนี่ยเป็นธรรมกับประชาชน และเป็นธรรมกับผู้ลงทุนเพราะผู้ลงทุนก่อสร้างเนี่ย เขาต้องมีค่าก่อสร้างเท่าไหร่ แล้วก็ค่าเวนคืนเท่าไหร่ค่าเวนคืนถ้ารัฐออกให้จะต้องหักยังไงแล้วต้องเอาตรงนั้นเนี่ยไปคิดสูตร เพื่อให้การเก็บค่าทางด่วนเนี่ย มันเป็นธรรม กับนักลงทุนและประชาชนด้วยกันทั้งสองฝ่าย คือมัน ถ้าสมมติว่า overcharge ไป บริษัทก็กำไรเยอะ ประชาชนก็โอ้โหตอนนี้ก็ยังลำบากอยู่ ถ้าสมมติว่าเพื่อเป็นธรรมประชาชนก็ราคาต้องเป็น100แล้ว ก็บริษัทบอกว่า100เนี่ยผมรับไม่ไหวจริงผมไม่มีกำไรเลยผมขอ110สมมตินะ ไอ้10 บาทเนี่ยในช่วงวิกฤตเนี่ย รัฐออกให้ไหม รัฐจะลดค่าตงของรัฐไหม เพื่อจะได้เก็บร้อยที่ประชาชน afford ได้ แล้วก็ไม่เอาเปรียบบริษัท อย่างเงี้ยมันต้องมีวิธีคิดอะวิธีคิดที่ให้มันแฟร์เพราะฉะนั้นคำว่าคือท่านจะให้การลงทุนเนี่ยมันต่อเนื่อง ก็ต้องแฟร์ แต่ไม่ใช่ over fair นะครับไม่ว่าเห็นใจบริษัทนี้พวกกันเว้ยต้องให้มันเยอะๆหน่อยงี้เจ๊งประชาชนก็ลำบาก แล้วส่วนข้างล่างเนี่ย ต้องยอมรับว่ารถมันติดมากตอนนี้ พอเริ่มเศรษฐกิจเริ่มกลับมารถก็ติดละ วันนี้กรุงเทพเนี่ย จะต้องทำอะไรมากกว่านี้ละ แล้วก็รัฐบาลเองเนี่ยต้องเอานโยบายที่พรรคเพื่อไทยเขาไปประกาศมาเนี่ย เอาไปใช้ นั่นก็คือสร้างเมืองมหานครในหลายๆที่ เพื่อสกัดกั้น ให้คนเนี่ยไม่เข้ากรุงเทพ หางานในเมืองที่อยู่ใกล้บ้าน ไม่ใช่มาหาเงินงานอยู่ในกรุงเทพที่เดียวมันก็คนก็มาเต็มไปหมดมาอยู่กรุงเทพไปหมดคือกลายเป็นว่าสร้างกรุงเทพใหญ่และเมืองต่างๆลีบขาลีบหมดคือหัวโตขาลีบอะนะเพราะฉะนั้นก็ต้องมีการปรับมีการอะไรนะฮะเพราะฉะนั้นผมคิดว่าคงต้องแก้ไขแบบนั้นฮะ
เพราะว่าสิ่งที่คุณโทนี่พูดนะครับสอดคล้องกับคำถามที่ถามไว้ในเว็บทักษิณ Official ว่าถ้าคุณโทนี่เป็นคนที่วางแผนพัฒนาเมืองหลวงในปัจจุบันนะครับคิดว่าจะพัฒนาอย่างไรบ้างให้กรุงเทพหรือเมืองหลวงเป็นเมืองที่น่าอยู่และทันสมัยและเป็นไปได้ไหมที่ประเทศไทยจะมีมากกว่ามหานครแค่กรุงเทพที่เดียวและทำให้เมืองอื่นในประเทศเป็นมหานครได้เช่นกันครับ
ไม่ยากเลยครับ ดูไบเนี่ยทะเลทรายแท้ๆไม่มีน้ำไม่มีแม่น้ำเขายังสร้างเมืองได้เป็น ขยายเมืองอยู่ตลอดเวลา จริงๆแล้วของเราเนี่ย ผมถ้าเป็นที่กรุงเทพมหานครนะผมอยากให้ทำ สองสามอย่าง อย่างที่หนึ่งเนี่ย ต้อง กระจายความหนาแน่นของเมืองชั้นส่วนกลางเนี่ย โดยการไปถมทะเลแถวบางขุนเทียนเพื่อป้องกันน้ำท่วมกรุงเทพด้วย เพราะอย่างที่ผมพูดตลอดเวลาน้ำมันจะท่วมกรุงเทพอยู่แล้ว นะตอนนี้ยิ่งไอ้ climate change เนี่ยทำให้น้ำทะเลสูงขึ้น น้ำมันจะท่วมกรุงเทพและจะระบายไม่ได้เพราะฉะนั้นต้องรีบถมทะเลตรงแถวบางขุนเทียนค่าถมทะเลถูกจะตาย แล้วเอาที่ดินมาขายได้กำไร ให้กันแล้วก็มาสร้างเมืองใหม่ ที่ส่วนที่มันขยายออกไปเนี่ยเป็นเมืองสีเขียวก็ได้เป็นเมืองกรีนโดยที่ ให้เฉพาะรถไฟฟ้าวิ่ง ก็ได้นะครับแล้วก็ไม่ให้มี ใครที่มี carbon footprint อยู่แถวนั้นเลย โรงไฟฟ้าก็ไม่มีแบบนั้นเป็นไฟฟ้าต้องเป็นโรงไฟฟ้าสะอาดหรืออะไรพวกนี้ต้องสามารถขยายเมืองไปอีกส่วนหนึ่งแล้วก็เอาแม่เหล็กเช่นศูนย์ราชการก็ดีศูนย์การค้าดีอะไรไปตั้งตรงนั้นเพื่อที่จะให้ตรงกลางเนี่ยมันบางลงรถมันก็จะได้วิ่งได้มากขึ้นนะครับแล้วก็ทำรถไฟฟ้าเชื่อมระหว่างเมืองใหม่กับเมืองเก่าซะ แล้วต่อไปข้างหน้าก็ ไปสร้างเมืองต่างจังหวัดต่างๆเพื่อจะเป็นการที่ขยายความเจริญไปสู่หัวเมือง แล้วคนก็จะเข้าไปทำงานในหัวเมืองใกล้บ้านไม่ต้องมากรุงเทพทั้งหมดทีเดียวนะครับอันนี้ผมว่าต้องทำได้แล้วนะฮะเพราะฉะนั้น ถ้ากู้เงินขนาดนี้นี่นะเป็นผมเนี่ยผมทำพวกนี้หมด นะคุ้มกว่าเยอะคุ้มกว่าแจก
อืม
นะครับคุ้มกว่าแจกแล้วชาวบ้านก็ได้งานยั่งยืนมีรายได้ที่ยั่งยืนกว่าด้วยนะครับ
อืมครับ
ก็
พูดถึงเรื่อง
อันนี้ไปปรึกษา ทางทีมกลุ่มแคร์ได้เนี่ยวิธีคิดแบบนี้
<laughs> ครับ